กำลัง กำลังมาเที่ยวอยู่
เอาจุ้ยให้เขาหน่อย
นี่ละ
จุ้ย เอากินน้ำซุปหน่อยกินน้ำซุปหน่อย
ซุป
น้ำซุปให้โซ่ยอีดูเร็ว
ให้น้ำซุปโชว์โชว์โชว์สิ
เดี๋ยวส่งให้โซ่ยอีดูเดี๋ยวส่งให้โซ่ยอีดู
ให้ได้รู้แล้ว
อ่ะโชว์ซิหน่อย
เฮียเฮียเขาไออยู่เพิ่ง
น้ำเปล่า
จบยัง
โซ่ยอีว่างไหมยังเนี่ยซีไม่พูดเลยไอให้ซีฟังอย่างเดียว
ไหน
ไหนยังอยู่ยังอยู่ ที่กินอะไร
ชีทำอะไรอยู่
ที่ทำอะไรอยู่
กำลัง
ฮะ กำลังทำอะไรอยู่ลูก หืม
พี่หวังยัง
กำลังทำอะไรอยู่ อ่ะ อ่ะ